สวัสดีครับพวกเราที่เป็นพวก lightworker หรือพวกที่มี ปรากฏการณ์ ของการตอบสนองทางพลังงานสูงกว่าคนทั่วไปที่เราอาจจะเรียกว่าพวกที่มีสัมผัสพิเศษพวกมี ญาณ ปัญญาหรือพวกที่มี sixth sense หรือพวกที่เกี่ยวข้องกับการฝึกจิตใต้สำนึก จนเกิดการเปิดจักระทั้ง7หรือเกิดปฏิกิริยาแห่งการตอบสนองทางพลังงานเช่น เกิดการรู้สึกช็อตเกิดพลังงานตื่นรู้ในตัวเองหรือเกิดความรับรู้มากมายในระดับของชีวิตและจิตใต้สำนึก ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิด ในโลก ตั้งแต่ปี 2020 เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา มันจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่บังเอิญก็คือการที่ ดวงอาทิตย์เกิด solar flare มากกว่าปกติในรอบ 10,000 ปีซึ่งเราสามารถค้นคว้าข้อมูลทางดาราศาสตร์ได้ และแน่นอนนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน ระดับ DNA หรือยีนของมนุษย์ทั้งหมดรวมทั้งพวกเราทุกคนด้วย สิ่งที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ก็คือ มันเป็นการอัปเกรดจากมิติที่ 3 สู่มิติที่ 5 ซึ่งได้มีการ อธิบายมากมาย ใน Facebook หรือในข้อความต่างมิติหรือในต่างประเทศ ก็มีการ อธิบายเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกเข้าสู่มิติที่ 5 ส่วนหนึ่งมาเกิดจากการ เปลี่ยนแปลงในระบบของจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นจากความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการแพทย์ หรือแม้แต่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสที่ทำให้มนุษย์ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการของจิตใหม่ รวมทั้งคนที่มี กระแสของพลังงานที่มันเกิดจากการฝึกฝนมาตลอดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก ชูมาน resonance 7.83 เฮิรตซ์จนถึง 55 เฮิรตซ์จนถึง 275 เฮิรตซ์ซึ่งมันไม่เคยปรากฏมาก่อน ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยากับพวกเราซึ่งมี คลื่นความถี่ที่มีพลังงานสูงและแน่นอนมันจะมี การเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตวิญญาณซึ่งผมจะอธิบายต่อไปนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นกระบวนการที่ มนุษย์กำลังหลุดพ้นจากความคิดลบหรือเกิดเผชิญกับกระบวนการแห่งการปรับเปลี่ยนวงจรชีวิตในระดับของอารมณ์ในระดับของ subconsciousness ในระดับของชีวิต และที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นก็คือ คนที่ไม่ มีสุขภาพที่แข็งแรงหรือคนที่มีอาการป่วยเจ็บทางร่างกาย มันจะมีการบีบ ของวงจรพลังงานตีกลับทำให้อะตอมหรือเซลล์ของเราเกิดการชำรุด เจ็บป่วยเหนื่อยล้า แต่ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่ฝึกจิตและมีจักระที่มีพลังอยู่แล้วก็มีอาการที่ไม่ได้แตกต่าง จากคนที่ได้รับพลังงานจักรวาลหรือพลังงานของ Cosmic Frequency นั่นคือพลังงานนี้จะเข้าไป กระแทกกระทั้นเพื่อที่จะทะลุทะลวง ยีนหรือว่า DNA ของพวกเราทุกคนให้เกิดการปรับเปลี่ยนใหม่ ในระดับของ พลังงานบวกซึ่งเรา หลายคนไม่รู้ว่าเรากำลัง อยู่ใน process ของการอัปเกรดหรือการ ascension หรือเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่มิติที่ 5 นั่นเองขอให้พวกเรากรุณาตั้งใจฟังนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆคือเรารู้สึกถึง ความคิดที่มันลึกซึ้งขึ้น อารมณ์แปรปรวนง่ายมีความสุขความทุกข์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆ ส่วนคนที่อ่อนแอก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยมีความสุข ส่วนคนที่มีพลังสูงในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกหรือรับพลังจักรวาลได้มาก ก็จะมีอาการเปลี่ยนแปลงมากมายเช่นรู้สึก มีอาการ ป่วยมีอาการเหนื่อยมีอาการปวดเมื่อยมีอาการวูบวาบตามเนื้อตามตัวมีอาการช็อตอยากอยู่คนเดียวอยากทำสมาธิ รู้สึกว่าตัวเอง มีความรู้สึกมีความคิดที่มัน ละเอียดอ่อนลึกซึ้งกว่าเดิมโดยสรุปการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกสำหรับพวกเราหลายคนที่ ทำสมาธิฝึกวิปัสสนา เข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่ทำวิปัสสนาทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับของชีวิตของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็อาจจะเข้าใจว่าไปติดเชื้อพลังงานเป็น พลังงานตกค้างหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรามันคือการกระตุ้น DNA ยีนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีอาการเหนื่อย หมดเรี่ยวแรงเหมือนเจ็บป่วยวิธีแก้ง่ายๆคือดื่มน้ำอุ่นทำสมาธิดื่มน้ำบริสุทธิ์ ออกกำลังกายหายใจลึกๆอยู่กับลมหายใจให้มากขึ้น อย่าไปอยู่กับนิวรณ์หรือความคิดความกังวลหรือความวุ่นวายใจ การปล่อยวางจะทำให้เราดึงดูดความสำเร็จความสุขได้มากขึ้นการดิ้นรนจะทำให้เราติดอยู่กับ กรอบหรือหลุมพรางของความทุกข์โดยไม่รู้ตัวการ เคร่งครัดตั้งใจมากเกินไปจะทำให้ร่างกายของเราเกิดการช็อตทางควอนตัมก็คือล้มป่วยหรือเกิดการรับพลังงานมากเกินไปจนเกิดการ heat หรือพลังงานที่เราเรียกว่าพลังงานเยอะเกินไปมัน delete ไม่ทันวิธีการก็คือเหยียบต้นไม้กอดหญ้าเดินเท้าเปลือย อยู่กับน้ำค้างยามเช้า และก็ที่สำคัญคือเปิดดนตรีขึ้นจิตในการ ทำสมาธิ ให้จิตเรามีพลังแล้วเมื่อจิตเรามีพลังภูมิคุ้มกันก็จะเกิดขึ้นมันคือการสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ให้กับพวกเราทุกคนนั่นเอง การสร้างภูมิคุ้มกันใหม่เป็นกระบวนการตามธรรมชาติซึ่งมนุษย์ทั้ง 7,000 กว่าล้านคนจะเกิดปฏิกิริยาเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันในระดับความเข้มข้น สำหรับคนฝึกจิตจะมีความชัดเจนอาจจะมีการ เจ็บป่วยอาจจะมีความรู้สึก ต้องการปลีกตัวเองสันโดษต้องการอยู่กับความเงียบรู้สึกเบื่อหน่ายการทำมาหากินเบื่อการดิ้นรนต้องการทำงานแบบทำครั้งเดียวอยู่ไป1 ปีมีชีวิตแบบทำน้อยแต่ประสบความสำเร็จมากและที่สำคัญอยากแบ่งปันอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มีความสงสาร รู้สึกอยากร้องไห้เมื่อได้รับข่าวสารหรือเรื่องราวที่เห็นความทุกข์ความ ลำบากของคนในขณะที่โควิดกำลังระบาด คนในกลุ่มเราจะซึมซับรับพลังงานของความทุกข์ความรู้สึกมากมายจากผู้คนได้อย่างไม่รู้ตัว เพราะเราเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานของโลกและสนามพลังของจิตวิญญาณของมนุษย์โดยไม่รู้ตัวมนุษย์ที่กำลังส่ง กระแสจิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมานหรือความว้าเหวความ รู้สึกต่างๆมันจะทำให้เราติดกับอยู่กับพลังงานเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัวดังนั้นเราจะต้อง ปลดปล่อยจากข่าวลบปล่อยวางจากความคิดลบและที่สำคัญคือไม่ไปเสพ ข่าวหรือรับรู้เรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์หรือไม่สบายใจ ทำสมาธิแผ่เมตตาให้บ่อยๆอยู่กับลมหายใจให้มากๆขอให้รู้ว่าอาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นอาการ ที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะมาคุกคาม ร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเราหรอกแต่มันคือการฟื้นฟูเซลล์ DNA ใหม่ในระบบ crystalline คือระบบที่เป็นเครือข่ายของคลื่นแม่เหล็ก DNA 12 เกลียว ซึ่งได้รับการยืนยันจากการสื่อสารทางจิตในระดับนานาชาติว่าตอนนี้มนุษย์กำลังเข้าสู่โลกในมิติที่ 4 นั่นเองหรือมิติที่ 5 นั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือพวกเราจะต้อง ระมัดระวังตัวเองโดยเฉพาะ การสัมผัสกับ สิ่งรอบตัวขจัด การเสี่ยงต่อไวรัสอาการเราหลายคนจะรู้สึกเหมือนว่าเราติดเชื้อหรืออาจจะเป็นโควิดแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะผมเองก็เผชิญกับ ประสบการณ์นี้แล้วอย่างชัดเจนซึ่งผมได้อธิบายไว้ในคลิปหลายชิ้นที่ผมเพิ่งได้ถ่ายทอดลงไปใน YouTube พวกเราหา ฟังได้เช่นว่าอาการที่เราอาจจะคิดว่า อาจจะป่วยเพราะเรารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นโควิดผมได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องทำใจให้เบา ทำใจให้ว่าง ทำใจให้สบาย ทำใจให้มีความสุขพลังงานของความสุขพลังงานของความรัก ความเมตตาความดีจะช่วยเราต่อวงจรกับจักรวาลและความสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับ และที่สำคัญคือต้องอยู่กับจิต ที่เรียกว่าร่องน้ำบวกหรือ positive thinking ตลอดเวลาครับ อย่าเพิ่งตกใจถ้ามีอาการ เหมือนอาการตัวรุมร้อน คอแห้ง ทั้งหมดนี้คือการปรับ DNA เราได้รับโอกาสเหนือกว่าคนอื่นคนอื่นอาจจะ ไม่รับพลังงานจักรวาลขนาดนี้แต่เราจะมีอาการที่รับพลังงานอย่างชัดเจนถึงขั้นนอนไม่หลับหรือบางคนอาจจะมี ความรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเดี๋ยวหายเดี๋ยวป่วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงของ DNA ซึ่งเราต้องรู้ว่าเราคือคนที่ ได้รับการจูนจากจักรวาลมากกว่าคนอื่นมันจะทำให้เราพลิกขั้วพลังงานที่เข้มแข็งขึ้นเพราะขณะนี้ DNA ของมนุษย์กำลังถูก ปรับเปลี่ยนเข้าสู่ มิติที่ 5 พร้อมกันทั่วโลกแต่คนที่ได้รับการปรับเปลี่ยนในระดับนี้จะมีประมาณ แค่ 10% ของโลกเท่านั้นรวมทั้งพวกเราทุกคนด้วยดังนั้นขอให้พวกเราทำสมาธิ เจริญภาวนาทำวิปัสสนาแผ่เมตตาและทำใจให้มีกุศล ปล่อยวางความคิดอารมณ์ที่มันวุ่นวายและที่สำคัญ ต้องใช้หัวใจแห่งความรักและการให้อภัยอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าถึงประสบการณ์นี้แล้วเราต้องใช้อาหารเป็นยาอาหารเป็นยาเป็นพวกสมุนไพร เป็นพวก ขิงข่าตะไคร้ เอามาต้มเอามาดื่มเหมือนเราทำ ต้มยำน้ำใส มันจะทำให้ปอดมันจะทำให้ระบบร่างกายเราชำระเหงื่อคราบไคลของพลังงานที่มันระเหิดเข้ามาออกจากระบบอนาโตมีหรือร่างกายของเราได้เร็วขึ้น และที่สำคัญเราอย่าผ่อนปลนอย่า ดื้อรั้นต้องฝึกและต้อง สัมผัสกับพลังงานนี้ด้วยความชัดเจนคือด้วยการเปิดใจว่าเรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นโลกกำลังเปลี่ยนแปลงมิติที่5คือมิติแห่งการ จูนตัวเองกับ จิตใต้สำนึกที่ทรงพลังในระดับของ สติปัญญาในระดับของความเข้าใจของชีวิตอย่างลึกซึ้งซึ่งมิติที่3คือความคิดความหมกมุ่นความโอดครวญ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตที่เราติดกับอยู่กับความทุกข์ทรมานเราจะต้องออกจากมิติที่3ให้ได้และเข้าสู่มิติที่5ด้วยความรู้สึกของสติปัญญาและความตระหนักรู้ในชีวิตอย่างลึกซึ้งนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วก็ขอให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นดีเสมอไม่มีใคร ที่จะทำอะไรเราได้ จิตวิญญาณของเรามันเชื่อมกับจักรวาลโดยตรง โดยเฉพาะคนที่มี การสัมผัสกับพลังงาน ในระดับของ Sixth Sense ในระดับของจักระทั้ง7หรือธาตุรู้ ขอให้รู้ว่าเรากำลังสั่นสะเทือน เมอร์คาบาลหรือพลังงานที่เป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เรียกว่าธาตุรู้ และนี่คือโซ Supreme Soul อันเป็นวิญญาณบริสุทธิ์เราจะต้องทนุถนอมและจะต้องเปิดใจที่จะสั่นสะเทือนพลังงานนี้ด้วยการ ทำสมาธิแผ่เมตตาเจริญสติปัญญาให้อภัยมีความสงบสุขและที่สำคัญคือปล่อยวาง สิ่งที่บรรลุมเร้า รอบตัวของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การทำงานหรือชีวิตรอบตัวแล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่เหนือกว่าด้วยการหาวิธีการที่เหนือกว่าทำงานน้อยทำงานที่มีคุณค่าแต่กลับได้รับผลลัพธ์ผลตอบแทนที่คุ้มค่านี่แหละคือการเริ่มต้นของการจูนจิตสู่มิติที่5ซึ่งพวกเราทุกคนกำลังได้รับประสบการณ์นี้กันพร้อมกับผมในขณะนี้นั่นเอง ขอให้พวกเรา ตั้งใจให้มากเพราะว่าเวลานี้ ไม่สามารถล้อเล่น ได้กับการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยหรือในโลกและที่สำคัญถ้าเราไม่ช่วยตัวเราเอง เราไม่เพียงแต่ไม่สามารถที่จะ ปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของเราได้เท่านั้นเราก็ไม่สามารถที่จะ แข็งแรงมีพลังที่จะไป ช่วยเหลือดูแลคนที่เรารักหรือคนอื่นๆรอบตัวเราได้ขอให้เริ่มตั้งสติและใช้หัวใจ ที่เต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงซึ่งผมพร้อมที่จะเป็นไกด์ไลน์หรือพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ผมได้รับให้กับพวกเราทุกคนอย่างตรงไปตรงมา ในขณะนี้ขอให้พวกเรารู้สึก กับลมหายใจมากๆอยู่กับลมหายใจทั้งหลับและตื่นและเราจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับสนามพลังจักรวาลอย่างชัดเจนและแท้จริง พวกเราที่รักครับอย่ารอให้เราป่วยหรือรอให้เรา หมดเรี่ยวแรง หรือสูญเสียพลังงานจากการ กระแทกกระทั้นของคลื่นแม่เหล็กโลกและการระเบิดของดวงอาทิตย์ที่เราเรียกว่า solar flare ดังนั้นวิธีง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือ protect หรือระมัดระวังตัวเองด้วยการวางใจ ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นและที่สำคัญก็คือไม่มีอะไรดีกว่าการป้องกัน การเตรียมตัวที่จะสร้างพลังงานบวก ที่จะทำให้จิตวิญญาณของเรามีความตื่นรู้เบิกบาน มีความสุข ที่สำคัญคือเราต้องมีสติปัญญามีเหตุผล เราต้องเข้าใจชีวิตของเราในแบบของคนที่ไม่ อะไร ไม่ต่อต้านสัจธรรมและความจริงของโลกและจักรวาล ถ้าเรามีพลังของความแข็งแรงของสติปัญญาที่ล้ำเลิศเราจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามกฎ The Law of Attraction หรือกฎแห่งแรงดึงดูดมาสู่จิตใต้สำนึกของเราได้อย่างแท้จริงขอให้เรารักษาสุขภาพรักษาจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงแล้วเราสามารถจะเชื่อมมิติที่5คือมิติแห่งความสำเร็จ มิติแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองและสามารถนำพามนุษยชาติหรือชีวิตของเราออกจาก ออกจากวิกฤตครั้งนี้ออกจากภัยพิบัติที่มันกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงของการคัดคน คนที่ไม่ได้สร้างบุญบารมีคนที่หมดบุญ ก็จะต้องเผชิญกับ บททดสอบมากมายส่วนคนที่มีบุญบารมีอยู่แล้วก็เร่งสร้างบุญบารมีเพิ่มนอกจากจะทำให้เราสามารถ ที่จะได้รับ โอกาสดีๆในชีวิต พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วเรายังสามารถแบ่งปัน จุนเจือเกื้อกูลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่พวกเราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจในระดับของจิตวิญญาณอย่างแท้จริงอย่าประมาทเด็ดขาดและเชื่อมกระแสจิตกับจักรวาลหรือพระพุทธเจ้าด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง